วิดีโอนี้สนับสนุนโดยลาวาบัคร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจของ Blox Fruits กดเพชรและ Stardust ใน map ของ All Star และ map อื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox Map All Star นะครับผมในวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มาแจกโค้ดนะครับผมก็คือหลังจากนี้นะครับจะมีการอัปเดตนะครับในอาทิตย์หน้านะครับเออผมคิดว่าน่าจะเป็น week นี้แหละนะครับแล้วก็คืออไม่วันเสาร์ก็อาทิตย์นี้นะครับผมสำหรับตัวละครเจ็ดดาวนะครับที่จะเข้ามาในตู้ของ Stardust ตัวต่อไปนะครับผมในวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกดไลค์คนละทีกันด้วยนะครับผมทุกคนตอนนี้คนเล่น All Star อยู่ที่ หมื่น คน ไปไงเกมเริ่มตายลงเรื่อยๆนะครับก็ช่วงนี้ก็หลายๆคนก็น่าจะย้ายไปเล่น Anime Last Stand นะครับเพราะว่าเป็น map ที่มาแรงนะครับถึงแม้ว่าตัวระบบจะยังไม่พร้อมนะครับผมแต่ว่าตัวของ gameplay เนี่ยมันก็จะคล้ายๆเดิมๆแต่มันจะมีอะไรที่มันแบบเกลือๆนะครับนั่นก็คือการสุ่มของเทคนิคหรือว่าตัวนิสัยนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเอาเป็นว่าไม่รู้ว่า All Star จะมีไม้เด็ดอะไรหรือเปล่าในการทำเข้ามานะครับผมเรียกได้ว่าตัว Anime Last Stand เนี่ยมาแรงมากๆเลยทีเดียวนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูครับว่าตัวละครอะไรจะเข้านะครับสำหรับในอาทิตย์นี้นะครับวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับตัวละครที่จะเข้านั่นก็คือตัวละครอย่างเมอรินนะครับผมจากเรื่องของเจ็ดบาปนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวของฟูจิโทระนะครับนะฮะฟูจิโทระที่เป็นร่างของเจ็ดดาวนะครับซึ่งอัปเดตเนี่ยก็คืออาทิตย์นี้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า on next week เนี่ยมันเป็นอาทิตย์นี้หรือว่าอาทิตย์หน้าแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์นี้นะครับผมแล้วก็เจ็ดดาวต่างๆนะครับที่จะเข้ามาในนี้ด้วยส่วนทัวร์นาเมนต์เนี่ยจะอัปเดตนะครับก็คือช่วงที่มันปล่อยอัปเดตนั่นแหละนะครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับ All Star เนี่ยน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับผมยังไงก็ตามผมก็อาจจะไปเล่น Anime Last Stand นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับทุกคนลองเปิดใจไปลองเล่นกันดูนะครับถึงแม้ว่าระบบมันจะยังไม่พร้อมแต่ว่าตัวเกมก็น่าจะใช้ได้อยู่นะครับเนี่ยครับทุกคนจะเห็นได้ว่าตัวของ All Star เนี่ยคนเล่นอยู่ที่ หมื่น นะครับจากเมื่อก่อนนะครับคนเล่นเป็นแสนเลยนะครับตอนนี้เล่น หมื่น นะครับทุกคนก็อย่าง Anime Last Stand นะครับผมตอนนี้ครับคนเล่นนะครับอยู่กันที่ สามหมื่น นะครับทุกคนนี่ฮะ สามหมื่น เรียกได้ว่าก็เป็นอยู่ในช่วงที่เริ่มต้นนะของ Anime Last Stand โปรโมทหนักหน่อยเพราะว่าอยากให้ทุกคนไปลองเล่นดูถึงแม้ว่ามันจะแอบแปลกๆนิดหนึ่งนะแล้วก็แหลกๆนิดหนึ่งนะครับแต่ก็อาจจะแก้ไขในอนาคตก็ต้องรอดูกันนะครับส่วนของ All Star เนี่ยจะบิดไม่บิดเดี๋ยวรอติดตามชมกันแล้วกันนะครับผมก็ในวิดีโอนี้มีสั้นๆเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด sub กันด้วยนะครับผมฝากติดตามกันด้วยเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ